อยู่ที่ไหนนะต้องใช้ซะด้วยสิ ข้างบนหลังตู้จะมีไหมเนี่ย โอ้โหฝุ่นทั้งนั้นเลยสงสัยวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์ต้องทำความสะอาดซะละ เฮ้ย
ไม่ต้องร้องหวาย คนที่น่าจะร้องหวายควรจะเป็นฉันมากกว่านะเนี่ยอู้ยเจ็บจังเลยอู้ยตกมาจากตู้เชียวนะ แกล้งขาหักหรือเปล่าก็ไม่รู้มัวแต่ยืนตะลึงอยู่ทำไมเล่าลงจากเก้าอี้แล้วมาดูอาการฉันสิน้ำฝน เธอต้องรับผิดชอบนะ เพราะเธอเก็บของไม่เป็นระเบียบ ฉันถึงได้เป็นอย่างนี้โอ้ย
ค่ะน้ำฝนขอโทษนะคะคุณสามเหลี่ยมมุมฉากค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
อืมถามได้ก็จอสละเอฟเจ็บนะสิก็น้ำฝนน่ะชอบเก็บของไว้ไม่เป็นที่จะหาอะไรที่ก็รื้อทั่วห้องแล้วเป็นไง
เจอคุณสามเหลี่ยมมุมฉากก็ดีแล้วล่ะค่ะช่วยสอนการบ้านเรื่องนี้หน่อยสิคะน้ำฝนไม่ค่อยเข้าใจเลย
ไหนล่ะการบ้านที่จะให้สอนน่ะเรื่องรูปสามเหลี่ยมมุมฉากใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ เอะแล้วจากการที่เราเรียนตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยเขาต้องการที่รู้เรื่องอะไรบ้างเหรอคะคุณสามเหลี่ยมมุมฉาก
สำหรับเรื่องรูปสามเหลี่ยมมุมฉากเรียนแล้วก็ต้องการให้บอกและนำความสัมพันธ์ระหว่างความยาวของด้านของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากไปใช้แก้ปัญหาโจทย์ได้มีข้อเดียวเท่านั้นแหละ
แค่นี้
ใช่แค่เนี้ย แต่มีเนื้อหาที่น่าสนใจและนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะเอาล่ะมาเข้าเรื่องกันดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาน้องฝนก็รู้แล้วใช่ไหมว่ารูปสามเหลี่ยมมุมฉากคืออะไร ก็คือ
รูปสามเหลี่ยมที่มีมุมมุมหนึ่งเป็นมุมฉากแต่ว่าการเก้าสิบองศา
ใช่แล้ว เช่น รูปสามเหลี่ยมมุมฉาก เอ บี ซี ดังรูป เราจะมีมุม เอ บี ซี เป็นมุมฉาก และเรียกด้าน เอ บี กับด้าน บี ซี ว่าด้านประกอบมุมฉาก และก็เรียกด้าน เอ ซี ว่าเป็นด้านตรงข้ามมุมฉาก และน้ำฝนรู้ไหมว่า ด้านใดในสามด้านนี้ยาวที่สุด
ก็ไม่เห็นยากเลยน้ำฝนก็เอาไม้บรรทัดวัดไงคะ คำตอบก็คือด้าน เอ ซี หรือด้านตรงข้ามมุมฉากยาวที่สุด
อืมถูกต้อง งั้นน้ำฝนลองหาอีกสิว่า รูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่ฉันจะวาดให้ต่อไปเนี้ย มีด้านไหนยาวที่สุด เอาไม้บรรทัดไปวัดเหมือนเดิมนั่นแหละ
ก็ด้าน เอ็กซ์ แซด ที่เป็นด้านตรงข้ามมุมฉาก
อืมถูกต้องอีกแล้ว งั้นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากรูปนี้ล่ะ ด้านไหนยาวที่สุด ให้เวลาคิดสามวินาทีเหมือนเดิม
คำตอบก็คือด้าน พี อาร์ ซึ่งเป็นด้านตรงข้ามมุมฉาก อุ๊ย เหมือนกันทุกรูปเลยนะคะ ที่ด้านตรงข้ามมุมฉากจะยาวที่สุด
น้ำฝนสรุปได้ถูกต้องแล้ว ด้านตรงข้ามมุมฉากที่ยาวที่สุด ฉันก็ให้ตัวอย่างรูปสามเหลี่ยมมุมฉากไปแล้วสามรูป ทั้ง A B C X Y Z แล้วก็ P Q R น้ำฝนเองก็วัดความยาวด้านทุกด้านไว้แล้ว ไหน ลองเอาตัวเลขความยาวของด้านเหล่านี้ไปใส่ในตารางให้ดูหน่อยสิ และน้ำฝนจะได้เห็นอะไรดีๆ โดยกำหนดให้ด้านตรงข้ามมุมฉากแต่ละรูปแทนด้วยอักษร C ส่วนด้านประกอบมุมฉากก็คือด้าน A หรือ B น้ำฝนลองเอาความยาวด้านต่างๆที่วัดไปแล้วมาเติมในตารางสิ ให้เวลาสักหนึ่งนาทีก็แล้วกัน
รูปสามเหลี่ยมรูปนี้เราก็ยกกำลังสองด้านประกอบมุมฉากทั้งสองแล้วก็นำมาบวกกัน จะได้ความยาวเท่ากับด้านตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสองพอดี แปลกจังเลยนะคะคุณสามเหลี่ยมมุมฉาก
มันก็แปลกอย่างที่น้ำฝนพูดนั่นแหละแต่ก็ต้องยอมรับนะว่าถึงแปลกแต่ก็จริงเพราะน้ำฝนก็ได้พิสูจน์กับตัวเองแล้วนี่ ถ้ายังไม่เชื่อจะหารูปสามเหลี่ยมมุมฉากมาพิสูจน์อีกก็ได้นะแต่ถึงยังไงน้ำฝนก็จะได้ข้อสรุปเหมือนกันว่าความยาวด้านตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสองเท่ากับผลบวกยกกำลังสองของความยาวของด้านประกอบมุมฉากหรือจะพูดอีกอย่างว่าในรูปสามเหลี่ยมมุมฉากใดๆกำลังสองของความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากเท่ากับผลบวกของกำลังสองของความยาวของด้านประกอบมุมฉากซึ่งสมบัติข้อนี้เชื่อกันว่านักคณิตศาสตร์ชาวกรีกที่ชื่อว่าปีทาโกรัสเป็นผู้พิสูจน์ได้เราจึงเรียกทฤษฎีนี้ว่าทฤษฎีของปีทาโกรัสนั่นก็คือถ้าเรากำหนดให้ด้านประกอบมุมฉากของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากยาว A และ B และด้านตรงข้ามมุมฉากยาว C เราก็จะได้ว่า C ยกกำลังสองเท่ากับ A ยกกำลังสองบวก B ยกกำลังสอง เดี๋ยวฉันจะให้รูปตัวอย่างกับน้ำฝนแล้วก็จะใส่ตัวเลขหรือไม่ก็ตัวอักษรกำกับความยาวของด้านต่างๆไว้ให้น้ำฝนเขียนสมการแสดงความสัมพันธ์ระหว่างความยาวของด้านทั้งสาม เช่นจากรูปนี้ น้ำฝนก็เขียนว่า d ยกกำลังสองเท่ากับ e ยกกำลังสองบวก f ยกกำลังสองโดยอาศัยหลักการของปีทาโกรัสนั่นแหละ เริ่มเลยนะจ๊ะข้อแรกให้เวลาห้าวินาทีเริ่ม
ความสัมพันธ์ของข้อนี้ก็คือ x ยกกำลังสองเท่ากับหกยกกำลังสองบวกแปดยกกำลังสอง เพราะ x คือด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉากนั่นเอง
ใช่แล้วงั้นข้อต่อไปละด้านต่างๆมีความสัมพันธ์กันอย่างไรบ้าง
อ๋อ ข้อนี้ p ยกกำลังสองเท่ากับ q ยกกำลังสองบวก r ยกกำลังสอง
อืมเก่งจ้ะเก่งแหมเห็นไหมว่าความสัมพันธ์ของด้านทั้งสามของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่แน่นอนดังนั้นถ้าเรารู้ความยาวของด้านสองด้านของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากเราก็สามารถหาความยาวของด้านที่เหลือได้โดยใช้สมการที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างความยาวของด้านทั้งสามเช่นจากรูปจะเขียนความสัมพันธ์ของด้านทั้งสามได้ว่า สามยกกำลังสองบวก a ยกกำลังสองเท่ากับห้ายกกำลังสอง เมื่อย้ายข้างสมการ a จึงเท่ากับห้ายกกำลังสองลบ สามยกกำลังสองซึ่งห้ายกกำลังสองก็คือยี่สิ ห้า และสามยกกำลังสองเท่ากับเก้า ดังนั้น a ยกกำลังสองเท่ากับยี่สิบห้าลบเก้าเท่ากับสิบหกดังนั้น a จึงเท่ากับสี่ ต่อไปให้น้ำฝนลองหาสิว่าความยาวด้านตรงข้ามมุมฉากเป็นเท่าไร ถ้ากำหนดความยาวของด้านประกอบมุมฉากมาให้ เสร็จแล้วน้ำฝนก็ต้องวาดรูปให้ดูด้วยว่ารูปสามเหลี่ยมมุมฉากรูปเนี้ยมีหน้าตายังไง ให้เวลาคิดสัก ข้อละสิบห้าวินาที เริ่มเลยนะเต้นเต้นเต้น
ได้แล้วได้แล้ว เมื่อด้านประกอบมุมฉากยาว เก้า เซนติเมตร และ สิบสอง เซนติเมตร เราจึงหาความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากได้จากสมการ a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสองเท่ากับ c ยกกำลังสอง เมื่อ a และ b คือความยาวของด้านประกอบมุมฉาก ส่วน c คือความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉาก เราก็แทนค่าของสมการได้ว่า เก้า ยกกำลังสองบวก สิบสอง ยกกำลังสองเท่ากับ c ยกกำลังสอง c ยกกำลังสองเท่ากับ แปดสิบเอ็ด บวก หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ดังนั้น c ยกกำลังสองเท่ากับ สองร้อยยี่สิบห้า c ยกกำลังสองเท่ากับในวงเล็บ สิบห้า ยกกำลังสอง ดังนั้น c จึงเท่ากับ สิบห้า เพราะฉะนั้นด้านตรงข้ามมุมฉากของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากรูปนี้จึงมีความยาวเท่ากับ สิบห้า เซนติเมตร เมื่อด้านประกอบมุมฉากยาว เก้า เซนติเมตร และ สิบสอง เซนติเมตร เราก็จะได้รูปสามเหลี่ยมมุมฉากอย่างนี้ค่ะ
โอ้โห ถูกต้องทุกประการ งั้นคราวนี้เปลี่ยนรูปแบบบ้าง เอาเป็นมีรูปมาให้น้ำฝน แล้วก็ใส่ตัวเลขกำกับความยาวของด้านไว้เพียงสองด้าน ให้น้ำฝนหาว่าด้านที่เหลือยาวเท่าไร หวังว่าคงไม่ยากเกินไปนะจ๊ะ
โอ้โอง่ายเกินไปต่างหากค่ะคุณสามเหลี่ยมมุมฉาก
งั้นก็ไปดูรูปกันเลย ให้เวลา ยี่สิบ วินาที เริ่ม
อ๋อ ข้อนี้สุดก็ต้องเป็น สิบสาม ยกกำลังสองเท่ากับ สิบสอง ยกกำลังสองบวก a ยกกำลังสอง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บวก a ยกกำลังสอง a ยกกำลังสองเท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ลบ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ a ยกกำลังสองเท่ากับ ยี่สิบห้า a ยกกำลังสองเท่ากับในวงเล็บ ห้า ยกกำลังสอง ดังนั้น a จึงเท่ากับ ห้า ด้านประกอบมุมฉากด้านที่เหลือจึงยาวเท่ากับ ห้า เซนติเมตร
ถูกต้อง ต้องวางด้านต่างๆให้ถูกตำแหน่ง ดูรูปแล้วหาให้ได้ว่าด้านไหนคือด้านตรงข้ามมุมฉาก อืม คงไม่มีอะไรสอนแล้วมั้งเรื่องนี้ แต่ฉันมีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาฝากน้ำฝนด้วย ก็เคล็ดลับคิดเลขเร็ว การหาความยาวด้านต่างๆของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากโดยใช้ตารางนะ เราใช้ตารางพื้นฐานคือรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่มีด้านประกอบมุมฉากยาวสามและสี่ด้านตรงข้ามมุมฉากยาวห้าดังนั้นจึงตีตารางได้เป็น คราวนี้ ถ้าเรานำสองไปคูณด้านประกอบมุมฉากแรก จากสามกลายเป็นสามคูณสองเท่ากับหก เราก็จะต้องนำสองไปคูณด้านอื่นๆด้วยจากสี่กลายเป็นสี่คูณสองเท่ากับแปดจากห้ากลายเป็นห้าคูณสองเท่ากับสิบตอนนี้ก็จะได้ด้านต่างๆของสามเหลี่ยมมุมฉากรูปใหม่แล้วซึ่งสะดวกมากบางครั้งเราไม่ต้องคำนวณหาด้านที่เหลือเลยใช้พิจารณาจากตารางนี้ได้เลย
อ๋อ น้ำฝนเข้าใจแล้ว อย่างที่เรารู้ว่ารูปสามเหลี่ยมมุมฉากรูปหนึ่ง มีด้านประกอบมุมฉากด้านหนึ่งยาว เก้า เซนติเมตร และด้านตรงข้ามมุมฉากยาว สิบห้า เซนติเมตร เราก็หาได้แล้วว่าด้านประกอบมุมฉากที่เหลือจะต้องมีขนาดเท่าไร โดยไม่ต้องใช้สมการ เพราะเก้าเพิ่มจาก สาม มา สาม เท่า ด้วยการเอา สาม ไปคูณ สิบห้า ก็เพิ่มจาก ห้า มา สาม เท่า ดังนั้นด้านประกอบมุมฉากพื้นฐานที่มีความยาว สี่ ก็ต้องเพิ่มขึ้นอีก สาม เท่าเหมือนกันสี่คูณสามเท่ากับ สิบสอง ดังนั้นด้านประกอบมุมฉากที่เหลือก็ยาว สิบสอง เซนติเมตร
ใช่แล้ว นอกจากจะพิจารณาจากด้านพื้นฐาน สาม สี่ ห้า แล้ว เราก็มีสูตรของเลขคี่แล้วก็เลขคู่ด้วยนะ อย่างถ้าด้านประกอบมุมฉากด้าน A เป็นเลขคี่ เราก็จะใช้สูตรว่า A เท่ากับ n B เท่ากับ n ยกกำลังสองลบหนึ่งหารด้วยสอง และ C เท่ากับ n ยกกำลังสองบวกหนึ่งหารด้วยสอง เช่น ถ้า n หรือความยาวด้าน A เท่ากับห้า ดังนั้น b เท่ากับ n ยกกำลังสองลบหนึ่งหารด้วยสองเท่ากับ ห้า ยกกำลังสองลบหนึ่งหารด้วยสองเท่ากับ ยี่สิบห้า ลบหนึ่งหารด้วยสอง ดังนั้น b เท่ากับ ยี่สิบสี่ หารสองเท่ากับ สิบสอง ส่วน c เท่ากับ n ยกกำลังสองบวกหนึ่งหารด้วยสองเท่ากับ ห้า ยกกำลังสองบวกหนึ่งหารด้วยสองเท่ากับ ยี่สิบห้า บวกหนึ่งหารด้วยสองเท่ากับ ยี่สิบหก หารสอง ดังนั้น c เท่ากับ สิบสาม
อ๋อ ง่ายดีนะคะ ถ้าตัวเลขเยอะๆเนี่ย เราก็ไม่ต้องมาเสียเวลามาถอดรากที่สองให้ยุ่งยาก และถ้าด้านประกอบมุมฉาก A เป็นเลขคู่ จะใช้สูตรนี้ได้ไหมคะ
เมื่อ a เป็นเลขคู่ เราต้องสร้างสูตรใหม่ โดยเราให้ a เท่ากับ สอง เอ็น แล้ว b เท่ากับ n ยกกำลังสองลบหนึ่ง และ c เท่ากับ n ยกกำลังสองบวกหนึ่ง เช่น a เท่ากับ แปด ดังนั้น n เท่ากับ สี่ และ b เท่ากับ สี่ยกกำลังสองลบหนึ่ง b เท่ากับ สิบหกลบหนึ่ง เท่ากับ สิบห้า ส่วน c เท่ากับ n ยกกำลังสองบวกหนึ่งเท่ากับสี่ยกกำลังสองบวกหนึ่งเท่ากับสิบหกบวกหนึ่งเท่ากับสิบเจ็ด
แต่น้ำฝนยังไม่ทราบเลยนะคะว่าน้ำฝนจะเอาความรู้เรื่องสามเหลี่ยมมุมฉากเนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันอะไรได้บ้าง
โธ่ทำไมจะไม่ได้ เช่นพวกทหารเรือเนี่ยเขาก็นำความรู้เรื่องนี้ไปคำนวณหาระยะทางการเดินเรือออกจะบ่อยไม่เชื่อน้ำฝนก็ลองทำโจทย์ข้อนี้ดูสิ เรือลำหนึ่งแล่นออกจากฝั่งไปทางทิศตะวันออกเป็นระยะทาง ยี่สิบ กิโลเมตร แล้วก็แล่นต่อไปทางทิศเหนือเป็นระยะทาง สิบเอ็ด กิโลเมตร หลังจากนั้นก็หันกลับมาแล่นในทางทิศตะวันออกอีกครั้งเป็นระยะทาง สี่สิบ กิโลเมตร ถามว่าตอนนี้เรือลำนี้อยู่ห่างจากจุดเริ่มต้นเป็นระยะทางเท่าไหร่ ให้เวลาคิด ยี่สิบ วินาที เริ่ม
ได้แล้วค่ะ คำตอบก็คือ หกสิบเอ็ด กิโลเมตร เพราะเมื่อเอาโจทย์มาวาดเป็นรูป เราก็จะรู้ว่าด้านประกอบมุมฉากด้านหนึ่ง คือระยะทางที่แล่นไปทางทิศเหนือคือ สิบเอ็ด กิโลเมตร และความยาวของด้านประกอบมุมฉากอีกด้านหนึ่งหาได้จากระยะที่แล่นไปทางทิศตะวันออก สองครั้งรวมกันคือ ยี่สิบ บวก สี่สิบ เท่ากับ หกสิบ กิโลเมตร เมื่อรู้ความยาวของด้านทั้งสองแล้ว ก็เข้าสู่สมการ a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสองเท่ากับ c ยกกำลังสอง เมื่อ a เท่ากับ สิบเอ็ด b เท่ากับ หกสิบ ดังนั้น สิบเอ็ด ยกกำลังสองบวก หกสิบ ยกกำลังสองเท่ากับ c ยกกำลังสอง หรือ c ยกกำลังสองเท่ากับ สิบเอ็ด ยกกำลังสองบวก หกสิบ ยกกำลังสอง c ยกกำลังสองเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด บวก สามพันหกร้อย c ยกกำลังสองเท่ากับ สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด c เท่ากับ หกสิบเอ็ด วิธีนี้ตัวเลขมันเยอะ เราอาจจะใช้สูตรลัดก็ได้ นั่นคือเรารู้ว่า a คือ สิบเอ็ด ซึ่งเป็นเลขคี่ เราจึงใช้สูตรสำหรับเลขคี่คือ a เท่ากับ n ดังนั้น n เท่ากับ สิบเอ็ด ซึ่ง b เรารู้แล้วว่าคือ หกสิบ ลองใช้สูตรนี้ทบทวนว่าถูกต้องหรือไม่ เพราะ b เท่ากับเศษ n ยกกำลังสองลบหนึ่งส่วนสอง b เท่ากับเศษ สิบเอ็ด ยกกำลังสองลบหนึ่งส่วนสองเท่ากับเศษ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดลบหนึ่งส่วนสองเท่ากับเศษ หนึ่งร้อยยี่สิบส่วนสองเท่ากับ หกสิบ เราจะเห็นว่าการคำนวณจากสูตรให้ผลที่ได้ตรงกับโจทย์ ดังนั้นเราจึงหาค่าของ c ต่อไปจากสูตร c เท่ากับเศษ n ยกกำลังสองบวกหนึ่งส่วนสอง c เท่ากับเศษ สิบเอ็ด ยกกำลังสองบวกหนึ่งส่วนสองเท่ากับเศษ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด บวกหนึ่งส่วนสองเท่ากับเศษ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ส่วนสองเท่ากับ หกสิบเอ็ด นี่คือคำตอบเดียวกับวิธีการตั้งสมการแต่คำนวณจากตัวเลขที่น้อยกว่า และก็ยังใช้เวลาน้อยกว่าด้วย
ไม่เสียแรงที่นั่งอธิบายวิธีใช้สูตรลัดใช้ได้ใช้ได้ นี่น้ำฝนรู้ไหมเราก็ยังนำความรู้เรื่องนี้ไปใช้ได้อีกเยอะแยะเลยนะ เอาล่ะถ้าน้ำฝนเข้าใจดีแล้วก็คงต้องเซกู๊ดบายกันแล้วเพราะฉันก็ต้องไปหาหมอก่อนเนี่ยไม่รู้ตกมาจากหลังตู้กระดูกหักไปกี่ท่อนต้องไปให้คุณหมอตรวจอย่างละเอียดสักหน่อย
ให้น้ำฝนดูให้ไหมคะ
โอ๊ยโอ๊ยไม่เอาไม่เอา ไม่เอาจ้า